สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับจินนี่อีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม วี แปดสิบแปด คากระบะเกรด เอ สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะจ๊ะ และในวันนี้นะคะ จินนี่ก็มีรถกระบะสวยๆ มานำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ตรงนี้นะคะ ให้จินนี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ มีคอมเมนต์สามารถ กดคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจสามารถฝากชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถโฉมปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะคุณลูกค้า มาพร้อมไฟตัดหมอกเลยนะคะ เป็นล้อแม็ก จากโรงงานนะคะ ทุกส่วนนะคะ ทุกชิ้นส่วนเป็นบอดี้เดิมนะคะ สีเดิมเครื่องเดิมเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นเครื่องเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะมีเก็บสีเป็นบางจุดนะคะ ที่เป็นรอยขีดข่วนนะคะคุณลูกค้านะ อ่าสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถ เข้ามาซื้อรถกับ วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ จินนี่ยินดี ให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสช่วยทุกอาชีพออกรถจริงจ้า อ่าและสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับรอบตัวรถนะจ๊ะคุณลูกค้า โปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า แถมได้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านด้วยนะคะคุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตเลยนะคะคันนี้จะเริ่มต้นใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะจ๊ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือท่านใดสะดวกแวะเข้ามาได้ทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูภายในกันเลยจ้า อ่าสำหรับห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่า smart cab หรือ cab เปิดได้นั่นเองนะจ๊ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ หนานุ่มนะคะ เบาะผ้าสะอาดมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า มีระบบ central lock ด้วยนะคะ ป้องกันด้วยนะคะ มีถุงลมนิรภัยให้นะคะ มีตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่นะคะ อ่ะ ในส่วนของวิทยุเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ท่านเลือกได้เลยว่าอยู่ในรถท่านต้องการจะสุนทรีกับบทเพลงแบบไหนนะจ๊ะ สำหรับ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ว่าอาชีพเกษตรกรต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ เดือนนี้นะคะ ใครเอามาออกรถกับจินนี่นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ จัดเต็มไว้รอท่านอยู่นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จินนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ